นะโม เม สัพพะพุทธานัง อุปปันนานัง มะเหสินัง ตัณหังกะโร มะหาวีโร เมธังกะโร มะหายะโส สะระณังกะโร โลกะหิโต ทีปังกะโร ชุตินทะโร โกณฑัญโญ ชนะปาโมกโข มังคะโล ปุริสาสะโพ สุมโน สุมโน ธีโร เรวโต ระติวัฑฒโน โสภีโต คุณะสัมปันโน อโนมทัสสี ชนุตตะโม ปทุมโม โลกปัจโชโต นารโท วรสารถี ปทุมุตตะโร สัตตะสาโร สุเมโธ อัปปติปุคคโล สุชาโต สัพพโลกักโข ปิยทัสสี นราสโพ อัฏฐทัสสี การุณิโก ธัมมทัสสี ตโมนุโท สิทธัตโธ อสโม โลเก ติสโส จะ วัฑฒตัง วโร ปุสโส จะ วรโท พุทโธ วิปัสสี จะ อนูปโม สิขี สัพพะหิโต สัตถา เวสสะภู สุขทายโก กกุสันโธ สัทธวาโห โกนาคมโน รณัชชโห กัสสโป สิริสัมปันโน โคตโม สักยปุงคะโว เอเต จัญเญ จะ สัมพุทธา อเนกะสะตะโกตะโย สัพเพพุทธา อะสะมะสะมา สัพเพพุทธา มะหิทธิกา สัพเพ ทัสสะพลูเปตา เวสารัชเช หุปาคตา สัพเพ เต ปฏิชานันติ อาสะพันธานะมุตตะมัง สีหนาทัง นะทันเต เต ปุริสาสุวิสารธา พรหมจักกัง ปวัตเตนติ โลเก อัปปติวัตติยัง อุเปตา พุทธธัมเมหิ อัฏฐารสหิ นายกา ทวติงสะรักขณูเปตา อสีตยานุพยัญชนาธรา พยามปภายะสุปภา สัพเพเต มุนิกุญชลา พุทธาสัพพัญญุโน เอเต สัพเพ ขีณาสวา ชินา มหัปปภา มหาเตชา มหาปัญญา มหัปผลา มหาการุณิกาธีรา สัพเพสานัง สุขาวหาทีปา นาถาปฏิฏฐาจะ ตานาเรนาจะ ปาณินัง คติพันธุ มหัสสาสา สรณาจะ หิเตสิโน สะเทวกัสสะโลกัสสะสัพเพเอเตปรายนาเตสาหังศิรสาปาเทวันทามิปุริสุตตะเมวจะสามนัสสาเจวะวันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนธาเนขมะเนจาปิสัพพทาสทาสุเขนะรักขันตุพุทธาสันติกราตุวังเตหิตะวังรักขิโตสันโตมุตโตสัพพะเยนะจะสัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะเตสังสัจเจนะสีเรนะขันติเมตตาภเลนะจะเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุรัตถิมัสมิงทิสาภาเคสันติภูตามหิตติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะทักขินัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปัจจิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุตตรัสมิงทิสาภาเคสันติยักขามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุริมทิสังทตะรัตโหทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอากาสัทธาจะภูมัฏฐาเทวานาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะรังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังนัตถิเม สะระณัง aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te.